ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน พุทธกิจ ห้าประการ ประการที่หนึ่ง เวลาเช้า บุพพันเห ปิณฑปาตัญจะ พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำหมู่พระภิกษุสงฆ์ ออกบิณฑบาต เพื่อโปรดสัตว์โลกที่ต้องการทำบุญ และเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธศาสนา พุทธกิจห้าประการงานพุทธะ เช้าองค์จะนำสงฆ์ทรงบาตรให้ โปรดสัตว์โลกทำบุญบารมีใจ เกิดเลื่อมใส ในวัด จัดศรัทธา เผยแผ่ธรรมนำใจในสรรพสัตว์ เผยแผ่วัดจัดธรรมนำสู่ล่า เผยแผ่องค์ทรงพุทธ สุดจิตพา เผยแผ่หาพาสงฆ์ ทรงวัดธรรม ครองบรรพชิตจิตใฝ่ในสละ ครองธรรมพระละปลงทรงเช้าค่ำ ครองพระสงฆ์ คงเสงี่ยมเจียมจิตธรรม ครองประจำนำองค์ ทรงสู่พา บารมีธรรมนำใจให้ใสส่อง บารมีครองทำวัดจัดส่งหา บารมีธรรมนำใจ ใสศรัทธา บารมีพาหาธรรม นำสุขใจ ผลทานมีดีธรรมนำลาภสุข ผลทานถูกปลูกธรรมนำลาภให้ ผลทานนี้มีธรรมนำลาภใจ ผลทานให้ใจเกิด ประเสริฐธรรม บุญกุศล ผลทานการสูงส่ง บุญจำนงปรงทาน การสูงล้ำ บุญสละ ทำทานเมตตาธรรม บุญจิตนำทำทาน การละวาง จิตที่ทานการกายให้นอบน้อม จิตใจย่อมพร้อมทานการละข้าง จิตสื่อจิต พิชิตการตระหนี่วาง จิตส่งทั้งวางอยู่ ชูเชิดธรรม ทานอันเลิศเทิดองค์ทรงสูงให้ ทานทำใจใสส่องทองพุทธล้ำ ทานทำวัดปฏิบัติ จัดแจ้งธรรม ทานองค์คำทำพุทธ สุดเลิศแล